สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำหน้า Contact Us หรือว่าติดต่อเรานะครับผมในส่วนของแผนที่ Google Map นะครับผมโดยเราจะสร้าง Prototype ให้ส่วนของแผนที่เนี่ยมันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับผมส่วนวิธีการจะเป็นยังไงครับมาดูกันเลยนะครับผม
โอเคครับ เราก็เปิดโปรแกรม AdobeXD ขึ้นมานะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ สร้าง Artboard นะครับผม โดยที่คลิกที่ไอคอน Artboard ทางด้านแถบเครื่องมือทางด้านซ้ายมือนี้นะครับผม แล้วก็ที่ Property ขวามือนะครับผม ถ้าใครใช้มือถือขนาดไหนนะครับ ให้เลือกสร้างขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่า หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำการทดสอบกันบนอุปกรณ์มือถือของเรานะครับผม ซึ่งตัว โปรแกรมมันก็จะเก็บอยู่บนตัวไฟล์งานก็จะเก็บอยู่บนคลาวด์นะครับผม อ่าโอเค ผมก็เลือกเป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะสร้างตัว แผนที่ Google Map กันในหน้า Contact นะครับ ดังนั้นผมก็ทำการ Capture ตัว Google Map ขึ้นมานะครับผม ผมก็จะลากเข้ามาใส่ใน Artboard ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะกำหนดพื้นที่ในการแสดงผลแผนที่นะครับ สมมุติว่าผมให้มัน อยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมคลิกที่ Object แผนที่นะครับ แล้วก็คลิกที่ ตัวไอคอน Horizontal and Vertical Scroll นะครับผมที่แถบ Property ทางด้านขวามือตัวนี้นะครับผม พอคลิกไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นตัว ไอคอนสีน้ำเงินตัวนี้นะครับผมแล้วก็ปรับขนาดลงมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการกำหนด ขนาดพื้นที่ที่เราต้องการแสดงผลนะครับ สมมติว่าผมต้องการให้แผนที่ผมมีขนาดประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางหน่อย อ่ะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเอฟเฟก ตัว pan แผนที่นะครับผม ให้เรากดปุ่ม play เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะ ทำการแผน แผนที่ได้นะครับผมก็คือเราจะเลื่อนแผนที่ดูไปเรื่อยๆได้นะครับผม อันนี้ก็เป็น ตัว กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมในหน้าของการออกแบบหน้า Contact Prototype นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะทำตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งให้ดูนะครับผมก็คือว่า ในหน้าแผนที่ของเราเนี่ยนะครับผมจะมี list รายชื่ออยู่ สอง คนนะครับผมเราจะคลิก ที่คนใดคนหนึ่งก็จะไปยังตัว pin ของคนนั้นนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ผมก็จะทำการ คืนสภาพ ตัว scroll group ตัวนี้ก่อนนะครับผมคลิกอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการล็อกมันไว้ก่อนนะครับผม โอเค ผมก็จะทำการ Copy ตัว Contact List ที่ผมได้ดีไซน์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็คือคนที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือคนที่สอง อยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมผมก็จะทำการ Copy รูปผู้หญิงนะครับ มาวางนะครับผมเปรียบเสมือนว่าอันนี้ก็คือบริเวณที่เขาอยู่นะครับผม อ่าสมมติว่าอยู่ประมาณตัวนี้นะครับ ขนาดประมาณสักสี่สิบสี่โอเค อ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ผู้หญิงคนที่สองนะครับ แล้วก็วาง ให้ขนาดเท่ากันนะครับผมสี่สิบสี่ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้เนี่ย ผมก็จะทำการล็อก ตัว Contact ไว้ก่อนนะครับผมเพราะเวลาที่ผมเลื่อนแผนที่เนี่ยมันก็จะได้ไม่ไปโดนนะครับ แล้วก็ผู้หญิงคนที่สองคนนี้นะครับผมผมก็จะให้อยู่ประมาณ ตำแหน่งประมาณตรงนี้นะครับผมโอเคทีนี้ผมก็จะทำการเลื่อนไปเลย พอเลื่อนไปเลยปุ๊บเราจะสังเกตว่าเฮ้ยมันหลุดออกมาอยู่ใน pasteboard นะครับผมเพราะว่า ตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน กลุ่ม ของกราฟิกของ Object นั่นเองนะครับผมดังนั้นก่อนที่เราจะเลื่อนมานะครับผม ให้เราทำการ เลือกตัวเดี๋ยวผมเลื่อนผู้หญิงลงไปก่อนนะครับผม ให้อยู่ด้านล่าง list นะครับ กรุ๊ปตัวผู้หญิงสองคนนี้นะครับแล้วก็แผนที่นะครับ unlock ก่อนนะครับผม อ่าสามอันนี้นะครับผมคลิกขวาแล้วก็กรุ๊ปนะครับผม ก็คือให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะเลื่อน ผู้หญิงคนนี้นะครับมาอยู่ที่บริเวณ นี้นะครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำให้ตัวกรุ๊ปของแผนที่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว horizontal vertical scroll นะครับผมก็คลิกที่กรุ๊ปสามนะครับซึ่งเป็นกรุ๊ปแผนที่กับรูปภาพนะครับผมคลิก ไอคอนตัวนี้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ กำหนดขนาดแผนที่ของเรานะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการ duplicate เดี๋ยวผมตั้งชื่อ artboard ก่อน duplicate artboard ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผมกด Command D นะครับผม สำหรับคนที่ใช้ Mac นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับผม ผมก็จะทำการเลื่อน กลุ่มนี้นะครับผม มา อ่า ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับผม โอเค เราก็จะได้ตำแหน่งของผู้หญิงคนที่หนึ่งกับผู้หญิงคนที่สองเรียบร้อยนะครับผม ก็คือมารินดากับแพตตี้นะครับผม อ่ะเรียกชื่อเลยดีกว่า จะได้ง่ายๆหน่อย หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการ unlock ก่อนนะครับผม ตัว layer นะครับผม เพราะว่าถ้าเราล็อกอยู่เราจะไม่สามารถทำ prototype ได้นะครับ unlock มันก่อน แล้วก็คลิกที่แท็บ Prototype นะครับผมที่ Application Toolbar ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว กรุ๊ปของ Patty นะครับผม แล้วก็ลากมาที่ตัว artboard ที่สองนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว list ของมารินดานะครับผม เมลินดานะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ artboard ที่หนึ่งนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดปุ่ม อ๋อ ไม่ใช่ครับ ตัว โอเค เราต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือว่าตัว trigger เป็น tap นะผมก็คือการกดนะครับผม action เนี่ยต้องเป็น auto animate นะครับสองตัวนี้ก็คือการทำให้เกิด animation นะครับผม เดี๋ยวผมดูตัวนี้ก่อน อ่าโอเคเหมือนกันนะครับผม ตัว easing เนี่ยก็คือเอฟเฟกในการมาระหว่าง artboard ที่หนึ่งไป artboard ที่สองก็คือเข้าเร็วออกเร็วเข้าเร็วออกช้าเข้าช้าเร็วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับผมเพิ่งผมทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับผมผมคลิกที่ artboard ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดปุ่ม preview นะครับผม ในกรณีที่มีหลาย artboard นะครับ ถ้าเรา select ที่ artboard ไหนนะครับผม หรือคลิกเลือก artboard ไหนนะครับผม เวลา play ปุ๊บ มันก็จะ run ที่ artboard นั้นนะครับอ่ะผมกดปุ่ม play ผมเลื่อนไปก่อน หลังจากนั้นนะครับผม ผมก็คลิกที่ Patty นะครับผม โอเค มันก็จะเลื่อนมาอย่างของ Patty เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ เทคนิคในการเลื่อนแผนที่นะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะทำการ pan แผนที่ในนี้อยู่ได้นะครับผม แต่ทีนี้มันจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับผม ก็คือว่าสมมติว่าเวลาเรา pan เนี่ย เวลาเราคลิกที่ชื่อเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับว่าไอ้ตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยได้ทำถูกทำการขยับไปแล้วนะครับผม มันก็จะไม่ไปโฟกัสตรงที่ตำแหน่งของแผนตำแหน่งของคนที่หนึ่งที่เรากดมาเมื่อกี้นะครับผม อันนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เราต้องระวังในการที่จะทำตัว pan นะครับผม โดยใช้คุณสมบัติของ horizontal and vertical scroll นะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำ prototype ของตัวแผนที่นะครับผมที่เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจนะครับผม ทีนี้เราไปดูกันบนมือถือนะครับผมว่ามันแสดงผลยังไงนะครับผม
โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ทำการติดตั้งตัวโปรแกรม AdobeXD สำหรับมือถือนะครับผม ซึ่งถ้าใครใช้ Android ก็อยู่ที่ Play Store นะครับผมอันนี้ผมใช้เป็น iOS นะครับผมก็อยู่ที่ App Store นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็คลิกที่ไอคอน AdobeXD นะครับผม พอคลิกเข้ามาแล้วปุ๊บมันก็จะเปิดตัว list ตัว prototype ที่เราสร้างทั้งหมดนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เรามาสร้างแผนที่กันนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว prototype แผนที่ของเรานะครับผม มันก็จะโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ การโหลดเนี่ยนะครับผมถ้ามันมีไฟล์ที่ขนาดใหญ่นะครับผมก็จะทำให้ Prototype เนี่ยมันก็จะทำการโหลดนานนะครับผม ดังนั้นตอนที่เราสร้างเราก็อาจจะต้อง optimize เรื่องของ ตัวขนาดรูปภาพด้วยนะครับผม โอเค อันนี้ก็ อันนี้ผมก็ให้เห็นไปเลยนะครับผมว่ามันทำการโหลดนานขนาดไหนโอเคขึ้นมาแล้วนะครับผม อันนี้นะครับก็คือ Prototype ที่เราสร้างนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมผมก็จะคลิกที่คนที่สองนะครับผมคลิกที่แพตตี้นะครับ ปุ๊บ มันก็ยังมันก็จะมาตำแหน่งที่ของแพตตี้นะครับผมอ่ะผมคลิกที่เมลินดาปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะ smooth นะครับผมดังนั้นในการที่ทำ Prototype เนี่ยเราสามารถที่จะไป เสนอลูกค้าได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็ทำการ pan แผนที่ได้นะครับผม เห็นไหมครับ อ่าโอเค นะครับอันนี้ก็คือตัว App Prototype นะครับผม ครับและที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือเทคนิคการใช้คุณสมบัติของ Scrolling ในแนว Horizontal แล้วก็ Vertical นะครับส่วนผมเองก็จะมีการเปิดคอร์ส สอนสดนะครับเรื่องของการออกแบบ Interactive Prototype ด้วยโปรแกรม AdobeXD นะครับแล้วก็จะมีคอร์สออนไลน์นะครับผมยังไงผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่อง Uncle Ake ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ